สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ <laughs> ทีเรีย Channel นะเพื่อนเดี๋ยวนี้คลิปเร็วๆนะครับพอดีมีตัวโค้ดของ Tera นะเขาแจกมานะครับ แล้วก็ผมไม่ได้กดรับไว้เลยนะ โค้ดมันกดใส่ยังไงจำไม่ได้แล้ว น่าจะกดตรงนี้นะฮะกดเมนูนะ แล้วก็กดตรงบันเฟืองนะครับ แล้วก็บัญชีเอ่อแป๊บนึงนะ อ๋อนี่ไง บัญชีและคูปองนั้นเพื่อนเราก็ใส่โค้ดตรงนี้เลยนะครับ โค้ดแรกที่เขาให้มาผมยังไม่ได้กดนะครับ ก็คือ Love Terra เนอะเราก็กดตามนี้เลยฮะ น่าจะเป็นตัวใหญ่หมดเลยนะครับ กด Caps Lock แล้วกัน ง่ายกว่า Love Terra นะครับ อันนี้จะแจกเป็นเงินหนึ่งแสนนะ แล้วก็เพชรแดงสองร้อยก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าเขาแจกฟรีนะครับ อ่ะ เรียบร้อย โค้ดที่สองผมขอไล่ดูแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนี้รวบรวบรวมโค้ดให้หมดเลยนะครับ เป็นโค้ดชุดสองนะครับ ที่เขาเพิ่งแจกมานะ อ่ะ ต่อมาเป็นหิน rare element นะครับ ให้สิบอันนะ แจกฟรีนะ ย้ำว่าแจกฟรีนะครับ อาร์ เค แอล เอ็ม โฟร์ ไอ พี หนึ่งสองสี่ โค้ด อ่ะ ไม่มีโค้ดนี้เหรอ โฟร์ ไอ พี หนึ่งสองสี่ เอ๊ะ ไม่ผิดนะ ไม่ผิดนะ เออ ไม่แน่ใจทำไมไม่ได้ฮะ ก็ถึงยี่สิบห้าธันวานะ โค้ดเนี้ยแป๊บนึงครับ เค แอล เอ็ม ขอรีอีกทีหนึ่งนะเพื่อน เค แอล ใช่ไหมฮะ อาร์ เค แอล เอ็ม โฟร์ ไอ พี หนึ่งสองสี่ ก็ถูกนะ แต่ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยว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 ค่อยว่ากัน ผมลองโค้ดอื่นก่อนนะฮะ โค้ดที่สองไม่ได้นะ ต่อไปโค้ดคริสต์มาสสองนะครับ ได้เป็นหินของพาหนะยี่สิบนะครับ โค้ดที่ เอช แซด เอช ซี ซี คิว ซี ไอ เจ็ดหนึ่งสองห้า เออ อันนี้ได้ โค้ดที่สามได้ โค้ดต่อไป แจกเป็น Magic Liquid นะครับ อันนี้จะ L นะ L U A S โฟร์ F ศูนย์หนึ่งสองหก ไม่มีโค้ด ถ้าไม่มีโค้ดแสดงว่านี้เป็น I เออ หรือเมื่อกี้เป็น I วะ เออ เป็น I จริงด้วย เขาดูยากนะ L I คือบางทีเขาเอาใหญ่กับเล็กสลับกันเพื่อนมันก็เลยแบบ คนกรอกมันจะงงนะจริง จะ I หรือจะ L อะ งั้นเดี๋ยวเนี่ยผมลอง I ดีกว่า โค้ดที่ผมบอกว่าไม่ได้นะ แจกเป็น Rare Element อะ R K I M โฟร์ ไอ พี หนึ่งสองสี่ ถ้าเกิดใช่นี่แสดงว่าใช่นะ เออ ใช่จริงด้วยเป็น I วันเพื่อน มันใหญ่เล็กสลับบางทีนะครับ ลองดูดีๆนะบางคนผมว่าโค้ชใช้ได้หมดเลยนะ แต่ว่าแค่น่าจะมีปัญหาเหมือนผมอะที่แบบใหญ่เล็กสลับกันอยู่ อ่ะ ต่อมาโค้ดสุดท้ายนะ น่าจะสุดท้ายวะ สุดท้ายแล้วแจกเป็น Divine Stone นะครับ Divine Stone I S H หก อีกแล้ว L P D L P หนึ่งเจ็ด ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ L นี่คือ I นี่ครับ เดี๋ยวลองดูนะว่าได้ไม่ได้ อ่ะ ได้ถูกเฉย โอเค เพื่อนๆลองดูแล้วกัน คือเขามี I กับ L ผสมกันเยอะมากนะครับ มันก็เลยแบบนัวๆนะเนี่ยได้ของหมดแล้วนะครับ รับในคลิกเดียว โอเค ตามไปโอ้ได้มาเยอะนะ เดี๋ยวผมยังไม่ ผมยังไม่ทันเล่นเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน อ่ะ วันนี้ก็เท่านี้นะเพื่อนนะยังไงก็อย่าลืมไปกรอกโค้ดกันด้วยนะครับ มันอยู่ได้ถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าธันวามั้ง ก็อีกหลายวันอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงก็เป็นของฟรีกับคนเล่นเกมนี้นะ ถ้ายังเล่นเกมนี้อยู่นะครับ ผมทายวะ โหวตเหรียญ นี่ไง ผมแทงถูกป่าวะจำไม่ได้ละ ผมแทงอาเจนไหม พีดิก อืม อ่ะ โอเค เพื่อนวันนี้ <laughs> พอแล้วก็เดี๋ยว ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะเพื่อนวันนี้ไม่คลิปไปเร็วนะครับ อย่าลืมไปกรอกโค้ดกันนะ ก็กดเมนูมานะฮะ แล้วก็กดตัวของฟันเฟืองนะครับ บัญชีแล้วก็คูปองนี้นะ โอเค อ่ะ ไปแล้วยังไงผมรบกวนเพื่อนกดไลค์กด sub ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเวลาลงคลิปจะได้รู้ แล้วก็ดูก่อนใครนะ สำคัญมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างแล้วกัน เดี๋ยวไปแล้ววันนี้ <laughs> พอดีรีบนิดนึงฮะ เดี๋ยวไปละ เจอกัน บ๊ายบายครับผม